ข่าเกษตรแดงใหญ่ครับ พันเก็บเองลงหลุมละเง่าแบบนี้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวน วันนี้ก็ได้เวลาปลูกข่าแล้วครับ หลังจากที่เก็บพันธุ์ไว้นานแล้ว เป็นข่าพันธุ์เกษตรแดงใหญ่ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีปลูกกันครับว่าปลูกยังไงไม่ให้เน่านะครับ ไม่ให้เน่าแล้วก็ไม่ให้เป็นเชื้อรา ก็ง่ายๆครับปลูกข่า เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ครับ อันนี้เป็นแปลงที่ผมเตรียมไว้ครับ ที่ผมจะปลูกข่าครับ ผมจะขึ้นแปลงแบบนี้เลยครับ ช่วงฝนก็ถ้าฝนตกเยอะๆก็จะได้ไม่แฉะครับ แต่ดินก็ระบายน้ำดีครับ เพราะว่าเป็นดินร่วน ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำแฉะอยู่แล้ว ก็สำหรับการปลูกข่านะครับ เทคนิคการปลูกข่าไม่ให้เน่าครับ นี่ครับ ก็ขุดหลุมเตรียมแบบนี้เลยครับ อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่เราสะดวกนะครับว่าจะเอากี่เมตรนะครับ แต่ผมลงไว้ประมาณสองเมตรครับ ระยะห่างกอ ก็จะไว้กอใหญ่หน่อย เพราะว่าดินค่อนข้างงามมาก ก็กอก็จะใหญ่เร็ว ก็พันเก็บเองก็จะปลูกเง่าใหญ่หน่อยครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับการปลูกนะครับ ไม่ต้องเอาปุ๋ยเอาอะไรรองก้นหลุมนะครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรก็ไม่ต้องรองนะครับ ปลูกข่าครับ ก็ขุดหลุมแล้วก็ปลูกได้เลยครับ ไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ให้แนะนำให้ปุ๋ยรองก้นหลุมนะครับ เพราะว่าจะทำให้เน่าได้ครับ ก็แล้วก็โกยดินกบแบบนี้เลยครับ ปลูกง่ายๆครับ แล้วก็รดน้ำ แต่ช่วงนี้ถ้าฝนตกช่วยก็ไม่ได้รดครับ แล้วก็ปลูกปลูกทิ้งไว้เลยครับ กบแบบนี้นะครับ ก็ทำแบบนี้ครับทั้งแปลง อันนี้ผมก็จะขุดไว้ร่องเดียวก่อน ไม่ต้องไปรองก้นหลุมครับ ปุ๋ย ปุ๋ยเราจะใส่ต่อเมื่อที่ข่าติดแล้วนะครับ ข่าเขาแทงยอดแทงใบแทงหน่อขึ้นมาใหม่แล้ว เราค่อยใส่ปุ๋ยข้างบนครับ บำรุง รอให้ข่าติดก่อนครับ แล้วเราค่อยใส่ปุ๋ยบำรุงเอา ถ้าเราใส่รองก้นหลุมจะทำให้ข่าเน่านะครับ เพื่อนๆครับ ประมาณนี้เลยครับ ปลูกง่ายครับ เก็บพันธุ์เองก็จะใช้เง่าใหญ่หน่อยครับ ก็จะทยอยขุดปลูกไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เง่าสวยๆเลยครับ